นักวอลเลย์บอลหญิงไทยที่ไปเล่นอาชีพที่เนปาล ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว บีม อุ้ม เล่านาทีหนีตาย โรงแรมที่พักถูกบุกเผา จากกรณีที่กลุ่มคนรุ่นเจนเซตเนปาล ชุมนุมประท้วงยกระดับความรุนแรงต่อเนื่อง ถึงขนาดที่ราบิ ลักษมีจิตรกร ภรรยาของนายชาลนาถ ขานาน อดีตนายกรัฐมนตรีเนปาล ถูกจุดไฟเผาส่งผลให้เธอได้รับบาดเจ็บสาหัส ก่อนจะเสียชีวิตจากบาดแผลไฟไหม้รุนแรง อย่างไรก็ตามมีนักกีฬาสาวไทยทั้งหมด ห้า คน ไปเล่นลีกอาชีพ เริ่มแข่งตั้งแต่วันที่ ห้าถึงสิบสาม กันยายน ทีม ลาลิปปูควีน สาม คน แคท ดาริน ปิ่นสุวรรณ เบส ภัทราทิพย์ แสนตระกูล หนิง วรัญญา ศรีละออง ทีมคัตมันดูสไปเกอร์ สอง คน อุ้ม อภิญญาปฏิบัติทอง บีม กาญจนาศรีใสแก้ว ทีมข่าวไทยรัฐสปอร์ตสอบถามไปยังแคทดารินและเบส ภัทราทิพย์ บอกว่าอยู่โซนปลอดภัยแล้ว ตอนนี้อยู่แต่ในโรงแรมไม่ได้ออกไปไหน สนามบินปิดอยู่ เมื่อทางการควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว คาดว่าน่าจะได้กลับไทย การแข่งขันน่าจะสิ้นสุดลงแล้ว ไม่มีแข่งต่อแล้ว เมื่อสถานการณ์ดีขึ้น ทางทีมจะส่งกลับ อย่างไรก็ตามสถานการณ์ของฝั่งอุ้มอภิญญาและบีมกาญจนานั้นรุนแรงกว่า เพราะอุ้มเล่าว่าต้องหนีตายออกมาจากโรงแรมที่พัก เพราะกลุ่มผู้ประท้วงบุกทำลายและจุดไฟเผา ทั้งคู่ต้องรีบออกมา โดยทิ้งสัมภาระเอาไว้ เอาออกมาได้แค่บางส่วน โทรศัพท์และพาสปอร์ต โดยสามสาวไทยสังกัดทีมลาลิปูควีนทำผลงานได้ดี แข่งขัน สาม นัด ชนะ สาม นัดนำจ่าฝูง และเป็นที่ชื่นชอบของชาวเนปาล แต่แมตช์การแข่งขันที่เหลือคงต้องยกเลิกไป เพราะเหตุความไม่สงบภายในประเทศเนปาล